ทีมต่อไปนะครับ เป็นอีกหนึ่งทีมที่เตรียมความพร้อมมาอย่างดี เขาบอกว่าจะมาคว้าแชมป์รายการนี้ด้วยนะฮะเดี๋ยวอีกหนึ่งทีมนี้ครับ ถ้าเกิดพร้อมแล้ว DIVINE stand by กันเลยครับ DIVINE ครับ มาเลยครับ เอาละฮะด้านล่างพร้อมแล้วนะครับ DIVINE are you ready? Ready? เอาละถ้าเกิดพร้อมแล้ว ส่งเสียงดังๆให้กับ DIVINE
알고 있지 벗어날 수도 없지. 점점 맺혀가 me Please believe me. 갈망에 목이 타고 터질 듯한 이 돼 깜깜한 전부 변전가. 꿈을 꾼 듯한 걸 온몸의 전율이 너 기억하고 있는 것 같아. I know you get deja vu. 미쳐가 너와 눈이 마주친 순간 멈출 수가 없지. 난 끝이 없는 달려가 너의
Wake up, world. Are you there? It's time.
그냥 마음대로 움직여. We go. 그냥 마음대로 움직여. We go.
Can't you see I'm a warning sign? 이제 불렀다 격하게 털어 그냥 마음대로 움직여. We go. I need to kick the drum. My ego in the show. 헬라를 가지고 야 이거 미친 폼. 아야야야 춤만 춰. My ego in the show. Put 'em up, put 'em up, make that move. 자 이게 미친 폼. Can't you see I'm a warning sign? 이제 불렀다 격하게 털어
그냥 마음대로 움직여. We go.
I need to kick the drum. My ego in the show. 헬라를 가지고 야 이거 미친 폼. 아야야야 춤만 춰. My ego in the show. Put 'em up, put 'em up, make 'em move. 자 이게 미친 폼. 쏟아져 내려 rain. Ambition in my veins. 잔을 들어 우릴 위하여 내 손
ขอเสียงปรบมือครับให้กับทีม DY ว้าว โอ้โห พลังจัดเต็มเลยฮะ powerful มากๆนะครับ DY ของเราฮะขยับขึ้นมาด้านหน้าทุกคนเลยนะฮะไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับบน stage แห่งนี้นะครับบอกเลยว่าทีมนี้ร้อนแรงนะครับร้อนแรงเอาละเดี๋ยวก่อนไป อยากพูดคุยกับวงนี้หน่อย member ของวงนี้เนี่ยจริง ๆ แล้วมีทั้งหมดกี่คนครับหายใจก่อนนะฮะหายใจก่อนครับมีคิดโอ้โหพลังจัดเต็มมากๆนะครับแล้วก็โชว์แบบสุดพลังจริงนะสำหรับวงนี้ด้วยนะครับ member ของเรา DY มีทั้งหมดสมาชิกทั้งหมดกี่คนครับ
ตอนนี้มีทั้งหมดอยู่ 8 คนครับผม
8 คนนะครับแล้วก็รวมตัวซ้อมกันนานนะฮะสำหรับโชว์ในวันตัดสินวันนี้
สำหรับโชว์นี้เรามีเวลาซ้อมกันแค่ 1 เดือนเองครับผม
อ๋อ1 เดือนแต่คุณแบบว่า blocking คุณเป๊ะมากเลยนะครับแล้วเต้นกันแบบว่าพลังสุดยอดมากนะครับมี7 คนใช่ไหม
8ครับ
8 คนแล้วก็นี่มีเอาใครมาช่วยเต้นอีกครับ
อันนี้น้องรุ่นน้องครับเอามาเป็น
เอา
backup dancer ครับผม
โอ้ เฮ้ยขอบคุณรุ่นน้องด้วยนะฮะวันนี้มาช่วยพี่ๆเขาเต้นนะครับไม่แน่ โชว์ชุดนี้อาจจะส่งให้พวกคุณนะครับไปแข่งขันต่อที่ประเทศเกาหลีก็ได้ถ้าเกิดคุณมีโอกาสเป็นแชมป์ในวันนี้ ทีมของคุณพร้อมที่จะเดินทางไปแข่งขันต่อไหมครับ
พร้อมครับ
เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะยังไงขอบคุณด้วยฮะสำหรับทีมดีวา
ขอบคุณครับ
ย ขอบคุณครับ คุณดีวายด้วยนะจ๊ะ